ภาพวันนี้เราก็จะหยิบยกมาพูดคุยกันก็เหมาะอย่างยิ่งกับในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้หน้าร้อนแบบนี้เวลาไม่ว่าคุณจะขยับเขยื้อนเล็กๆน้อยๆหรือว่ามากน้อยขนาดไหนเหงื่อก็ต้องย่อมออกเป็นธรรมดา
ใช่ค่ะ <chuckles> อาบน้ำใหม่ๆด้วยนะเออ
แล้วมันก็ ถูกต้อง แล้วมันก็มีข่าวเมื่อตอนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมามันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับพี่นกคุณผู้ฟังฮะ
ใช่ค่ะ
เขาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขามีอาการที่ค่อนข้างจะแปลกๆขึ้นมาอยู่ๆเนี่ย
อืม อยู่ บ้านน้องเลยสิอ๋อค่ะ
ใช่บ้านผมเลย <laughs> อยู่จังหวัดเดียวกับผมเลย
คนจังหวัดนี้แปลกๆทุกคนไหมคะ
เอ้ยไม่แปลกทุกคน
ไม่ได้บูลลี่นะคะต้องขอ
<laughs> อันนี้แซว
คือหยอกหยอกยาวเล่นนะคะคุณน้องก็เป็นน้องที่มีสุขภาพอนามัยดีนั่นแหละ
แซวแซวแซวน้องดีมแซวน้องดีมนะ ใช่นั่นแหละ
อ่า
ก็อยู่ๆเนี่ยคือน้องเขาเลือดออกตามรูขุมขนต่างๆเลยก็มีการโพสต์ลงโลกโซเชียลโลกออนไลน์ต่างๆก็เลยเป็นที่มาทำให้เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับโรคที่ชื่อว่าเหงื่อออกเป็นเลือด
อืม อืม ใช่ค่ะฟังแล้วน่ากลัวมากเลยนะคะ
ฟังแล้วน่ากลัวแล้วก็ถ้าใครเห็นภาพก็ค่อนข้างที่จะน่าหวาดเสียวพอสมควรทีเดียวแม้คุณหมอเขาจะออกมายืนยันว่า
อา เป็นหยดเลยอืม
มันไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตวันเนี้ย
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะมาขอความรู้จากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันหน่อยละกันว่า
ค่ะ
ไอ้เจ้าโรคเหงื่อออกเป็นเลือดเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับคนกลุ่มไหนบ้างแล้วเป็นแล้วเนี่ยสามารถรักษาให้หายและที่สำคัญนะ
อืม ค่ะ
น่าสนใจมากที่คุณหมอเคยบอกว่าเป็นแล้วเนี่ยมันไม่อันตรายเท่าไหร่
อื
ไม่ถึงแก่ชีวิตอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาหาความจริงกันใครที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโรคเหงื่อออกเป็นเลือดสามารถส่งคำถามของท่านเข้ามาได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ม ใช่
Facebook Live ตอนนี้เราก็ออกอากาศคู่ขนานไปพร้อมกับทาง FM 100.5 พิมพ์ Facebook นะฮะเข้าไปที่ MCOT News FM 100.5 หรือว่าจะเป็นที่
ค่ะ
Official Line ก็ได้ที่ @MCOTNews นะครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะคุณหมออยู่ในสายกับเราแล้วนะคะแพทย์หญิงธนภรบริบูรณ์นายแพทย์ชำนาญการสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์นะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอธนพรครับ
คุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับ
โอเคค่ะ
ได้ยินเสียงสดใสมากเลยครับคุณหมอครับ
อ่า <chuckles> ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่อยู่กับคุณผู้ฟังอยู่กับสุขภาพดีสี่ทุ่มในช่วง
ครับ
ที่ดึกไม่ดึกมาก
<laughs> แหม
<chuckles> เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังหลายคนนะคะที่จะมาเรียนรู้เรื่องนี้ไปด้วยกันสาเหตุมันคืออะไรอะคะคุณหมอคะประเด็นของภาวะเหงื่อออกเป็นเลือดเนี่ยค่ะ
ครับ
อ๋อภาวะเหงื่อออกเป็นเลือดจริงๆคือเจอได้
อืม
น้อยมากเลยนะคะในไทยคือแบบ ประมาณไม่เกิน10เคสที่ใน10ปีที่ผ่านมาค่ะทั่วโลกเจอแค่100เคสคือเป็นกรณีที่เจอน้อยมากๆก็คือเหมือนมันจะเป็นภาวะที่มันมีเลือดอะค่ะปนออกมากับเหงื่อ
อืม อืม
สาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยคือปัจจุบันยังไม่ทราบแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะเจอในเด็กมักจะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะแล้วก็อาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของภาวะทางจิตใจความเครียดความวิตกกังวลอะไรพวกนี้ค่ะที่มีรายงานนะคะ
อืม โอ้โหในทั่วโลกก็คือเด็กผู้หญิงเหมือนกับไทยเราเหรอคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผู้หญิงแต่ผู้ชายก็มีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อืม
อืมสาเหตุนี่คือยังไม่แน่ชัดเหรอครับคุณหมอครับ
ใช่ค่ะคือสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยยังไม่ทราบแต่ว่าคือเขาเชื่อว่ามันเกิดจากปกติคือต่อมเหงื่อของเรามันจะมีพวกเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยงใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ย
ครับ
ค่ะ
พอเวลาที่เราเกิดความเครียดเกิดสเตรสเนี่ยมันทำให้เส้นเลือดฝอยมันบีบตัว
โอ
พอมันบีบตัวอ้ย่างแรงเนี่ยพอมันบีบแล้วมันคลายแล้วมันก็เกิดการแตกออก
อืม
แล้วก็เลยทำให้พวกเม็ดเลือดแดงหรือว่าพวกอะไรพวกนี้มันเข้าไปในต่อมเหงื่อแล้วก็เลยไหลออกมาพร้อมกับเหงื่อก็เลยเห็นลักษณะของเหงื่อที่มันเป็นสีที่เป็นสีเหมือนเลือด
โอ้โห
ค่ะบางทีเราอาจจะเห็นเป็นแบบสีแดงจางๆปนมากับน้ำเหงื่อหรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นสีแดงเข้มเป็นหยดเลยก็มีที่มีรายงานที่ต่างประเทศนะคะ
อืม
อืม
อย่างในไทยอะครับคุณหมอครับข้อมูลที่คุณหมอพอจะมีในมือเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่บอกว่าเจอในน้องผู้หญิงเนี่ย
อืม
จะเป็นในช่วงวัยไหนซะเยอะอะครับคุณหมอฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นวัยตั้งแต่วัยเด็กประมาณ2ปีถึง10ปีประมาณนี้
โอ้
โอ้เด็กเล็กก็มีอา
ค่ะ ตั้งแต่ มีรายงานค่ะ
อืม
ก็ที่สถาบันโรคผิวหนังเราก็มีเคยเจอในอดีต
อืม
แล้วก็มีนะคะ
อืม
ที่เคยมาด้วยเรื่องของเหงื่อเป็นเลือดค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่อายุประมาณนี้ค่ะประมาณช่วง2 ถึง 10 ปีอาจจะมีเป็นช่วงวัยรุ่นก็ยังพบบ้างค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะคะ
อืม
แล้วก็เคสที่แบบเขารายงานส่วนใหญ่ก็คือมักจะพบว่ามีความสัมพันธ์กับเรื่องมีความเครียดร่วมด้วยหรือว่ามีภาวะทางด้านจิตใจเช่นภาวะซึมเศร้าความวิตกกังวลความ
ครับ
เรื่องของปัญหาในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พบร่วมด้วยได้ค่ะ
นั่นนำมาซึ่งความเครียดที่คุณหมอบอกว่าก็จะทำให้เกิดอาการ ไปส่งผลถึงเหมือนกับความดันโลหิต
เส้นเลือดอืม
อย่างนั้นใช่ไหมคะแล้วก็ไปสู่ของเม็ดเลือดที่ โอ้โหสามารถที่จะออกมาทางร่วมกับเหงื่อได้ด้วยอืม
ใช่ค่ะคือมันออกมากับเหงื่อนี่แหละค่ะคือถ้าเอาเหงื่อไปตรวจเนี่ยก็คือจะเห็นตัวเม็ดเลือดแดงในเหงื่อ
อืม
ปนออกมากับเหงื่อเลยไปส่องทางกล้องจุลทรรศน์พวกนี้ค่ะ
อืมครับ
อืม
คุณหมอครับถ้าคุณหมอ บอกว่าสาเหตุเนี่ยมันยังไม่แน่ชัดแต่ว่าก็คือจะให้อาจจะให้น้ำหนักไปเรื่องของความเครียดอย่างเด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยความเครียดเนี่ยมันจะส่งผลต่อสภาพ
อืม อืม เออ
ระบบการทำงานภายในร่างกายได้ขนาดนั้นแล้วเหรอครับคุณหมอครับ
ไม่ถึงเขายังเด็กอยู่อะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะอืม
อืมใช่ๆๆๆครับผม
จริงๆคืออาจจะเป็นไปได้ว่าคือในเด็กเนี่ยคือพวกโครงสร้าง structure ต่างๆคือเขาอาจจะยังไม่ได้แข็งแรง
ครับ
มาก
อืม
นะคะคือมีอีกทฤษฎีนึงคือเขาก็บอกว่าคล้ายๆกับว่าเหมือนกับในเด็กอะค่ะพวกแบบ structure ต่างๆมันยังไม่แข็งแรงพอมันไม่แข็งแรง weak เนี่ยพอมันมีแรงมี pressure นิดหน่อยมันก็เกิด
อ๋อ
rupture เกิดการ เลือดได้ อันนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของโครงสร้างหรือเปล่า
อืม
ครับอ๋อก็
ในประเด็นแง่นี้นะคะคือถ้ากรณีในเด็กอะค่ะคือโครงสร้างที่เหมือนแบบมีโอกาสที่จะเป็นได้อยู่แล้วแล้วก็มาเจอกับความเครียด
ครับ
สิ่งแวดล้อมที่มากระตุ้นนะคะ เลยทำให้มัน เกิด rupture แตกขึ้นแล้วก็ออกมาเป็นเลือด
อืม
อันนี้มันเป็นกรรมพันธุ์ได้ไหมคะสมมติว่าในบ้านหนึ่งอาจจะมี คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าอะไรเป็นแล้วลูกหลานเนี่ยเคยพบไหมคะว่าเป็นกรรมพันธุ์ตกทอดกันมาไหม
โรคนี้ไม่ได้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะแล้วก็ที่มี
อืม
ในต่างประเทศทั่วโลกแล้วก็ที่ในไทยก็ไม่ได้พบว่ามีการถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ค่ะ
อืมไม่ได้ถ่ายทอด
ไม่ต้องกังวลเรื่องจุดนี้เลย
ไม่ได้เชื่อมกันทางนี้
อืมไม่ต้องกังวล
อันเนี้ยคุณหมอคะทำให้ นึกถึงอาการเรื่องเลือดกำเดาออกซึ่งมันเป็นเรื่องของเส้นเลือดแต่ว่าเนี้ยมันอยู่ในลักษณะของเด็กๆอะก็จะเป็นกันนะคะแล้วก็อากาศร้อนอากาศกระทบ ก็จะเลือดกำเดาออกแล้วก็เราเห็นเด็กเล็กๆเพื่อนเราเป็นนะคะแล้วก็ให้เงยหน้าขึ้นนะอันนี้มันจะมาคล้ายคลึงกันกับเส้นเลือด
ใช่ๆๆๆ
เหล่านี้ไหมคะแม้มันจะออกคนละส่วนกันนะคะคุณหมอคะ
เดาออกเนี่ยคือเป็นเกิดจากเส้นเลือดฝอยในจมูกมัน
เออ
อันนี้ก็คือเหมือนจริงๆก็เกือบจะใกล้เคียงกันเนาะคืออันนี้ก็คือเหมือนแบบเจอความร้อนหรือเจออะไรแล้วมันเกิดมันมี
เออ
rupture ขึ้นมันก็เกิดมีเลือดออกได้ซึ่งจริงๆในกรณีของ
อื ม
เหงื่อออกเป็นเลือดเนี่ยที่สำคัญคือเราอาจจะต้องวินิจฉัยแยกโรคกับกลุ่มที่เป็นโรค ทางด้านในร่างกายอะค่ะ
เออ
ว่าไม่มีเรื่องของการ แข็งตัวของเลือดผิดปกติหรือว่าไม่มีเรื่องของการทำงานของเกล็ดเลือดที่มันผิดปกติต้องถ้าเกิดสมมติว่ามีกรณีที่เหงื่อเป็นเลือดเนี่ยต้องวินิจฉัยแยกโรคกลุ่มที่เป็นภาวะร้ายแรงพวกนี้ออกไปก่อน
อืม
อืม
ด้วย
ครับอ๋อก็ต้องอาจจะต้องวินิจฉัยแยกแตกต่างกันออกไปนะครับ
อืม
คุณหมอครับเรื่องของเหงื่อออกเป็นเลือดเนี่ยส่วนใหญ่บริเวณบนร่างกายของเราเนี่ยที่มันจะพบว่า มีเลือดออกมาค่อนข้างที่จะบ่อยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นบริเวณไหนอะครับคุณหมอครับ
จริงๆพบได้ทั่วร่างกายเลยนะคะก็คือตามที่มีต่อมเหงื่อ
โอ้
อืม
เลยแล้วก็จะพบมากตรงตำแหน่งที่มันมีต่อมเหงื่ออยู่หนาแน่นเช่นบริเวณฝ่ามือนะ
ต่อม อืม
ครับ
คะ มือแล้วก็นิ้ว
นิ้ว
ใบหน้านะคะ
จุดที่เหงื่อออกใช่ไหมคะอืม
แล้วก็ ใช่จุดที่เหงื่อออกเยอะๆตามข้อ
อืม รักแร้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะตรงตำแหน่งที่มีต่อมเหงื่อเยอะๆก็จะพบ ว่าเจอลักษณะของเหงื่อออกเป็นเลือดได้บ่อย
โอ้นี่
มันจะมากมายหรือว่ายังไงคะในแต่ละครั้งที่เกิดคือจะถึงกับอันตรายหรือว่า เออทำให้ติดเชื้อทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรได้ไหมคะไอ้เหงื่อภาวะเหงื่อเป็นเลือดเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะคือ ข้อสำคัญของภาวะนี้คือพวกนี้มันหายได้เองนะคะ คือมันออกมามันซึมออกมา
อืม
oozing ออกมา สักประมาณไม่เกิน5นาที10นาทีพอเราเช็ดออกปุ๊บ มันก็จะ หายไปได้เองแล้วก็หลังจากเช็ดเนี่ยคือก็จะสังเกตดูมันไม่ได้มีบาดแผล
ครับ
อ๋อมันก็เป็นเหมือนเหงื่อออกจากผิวหนังอืม
เหมือนก็คือเป็นเหงื่อที่เป็นเลือดที่มันซึมออกมากับเหงื่อที่อยู่บนบริเวณผิวหนังปกตินะ
อืม
อืมคือ
ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นหายเนาะ
ครับผม
ดูเหมือนไม่อันตรายแต่มันทำความตกอกตกใจ
อืม ใช่
อืม
คือจริงๆภาวะนี้คือไม่อันตรายแต่ว่าคือยังไงก็ตามคือก็ต้องวินิจฉัยแยกโรคแต่อย่างที่หมอพูดไปอะค่ะเรื่องของการตัวของเลือดผิดปกติอย่างอื่น ค่ะแล้วก็มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่ว่า มีเขาเรียกว่าแบบเป็นเหงื่อมีสีเป็น chromhidrosis อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เป็นแบบ
อ๋อ
แดงหรือสีอันนี้ก็จะคล้ายๆภาวะเหงื่อเป็นเลือดเหมือนกันซึ่งในกลุ่มนั้นน่ะก็คือจะเกิดจากพวกแบคทีเรียค่ะ ที่ทำให้
เหรอคะ
เรามีเหงื่อเป็นสีส้มเป็นอะไรอย่างนี้ได้
โอ้โหน่าสนใจอย่างนี้เจอเยอะไหมคะภาวะที่คุณหมอเรียกเหงื่อมีสีเหรอคะ
ก็อาจต้อง เหงื่อมีสีใช่ค่ะ
อ่า
ในเมืองไทยยังไม่หมอยังไม่เห็นรายงานนะคะแต่มีราย
อืม
งาน
อืมไปต่างประเทศใช่ไหมครับผม
ทำให้เรานึกถึงสีฟ้า <laughs> สี
<chuckles> เออ่
สีตางๆขึ้นมา
เออใช่
มีหลายสีค่ะมีสี
อ๋อมี
เป็นสีน้ำเงินก็มีสี
หุย
นั่นมีจริงๆด้วย
เหลือง
เหรอฮะ
อ่ะแล้วมันเป็นสารอะไรอะคะที่ทำให้สีอะมัน
มันเกิดขึ้นนะใช่ฮะ
แตกต่างเออ
มันเป็นเขาเรียกมันเป็น lipofuscin granule เป็นเหมือนแบบเป็นสารในผิวหนังเราเนี่ยแหละค่ะคือพวกนี้มันเกิดจากตัว
อ๋อ
lipofuscin เองที่มันมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแล้วมันเลยทำให้ เหงื่อมันเปลี่ยนสีไป
อืม
ประมาณค่ะแล้วก็หรืออีกกลุ่มหนึ่งบางคนเขาก็จะเกิดจากการที่แบบมีตัวแบคทีเรียบางตัวที่มันมา เปลี่ยนแปลงเหงื่อเลยทำให้เกิดเป็นสีขึ้นแต่ว่าอันนี้คือคนละกันกับภาวะเหงื่อเป็นเลือด
อืม ครับอ๋ออันนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเจอในต่างประเทศเพราะว่าในบ้านเราคุณหมอบอกว่า
อืม คนละแบบ อืม ยังไม่เจอ
ยังไม่มีรายงานเรื่องของการพบเจอนะฮะคุณหมอครับอย่างเรื่องของกลับไปที่เรื่องของเหงื่อออกเป็นเลือดฮะ ถ้ามันออกมาเนี่ยคุณหมอฮะมัน เรื่องของความเข้มข้นของตัวเลือดเนี่ยมันจะมีผลต่อ ระบบภายในของร่างกายของเราไหมอะฮะคุณหมอเพราะอย่างกรณีอย่างที่คุณหมอว่าบางเคสก็อาจจะ บางกรณีก็อาจจะมีความเข้มข้นอยู่พอสมควรทีเดียวฮะคุณหมอฮะมันบ่งบอกอะไรได้บ้างไหมฮะคุณหมอฮะ
อืม
คือจริงๆ คือปริมาณที่มันออกเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากจนถึงจะ มี report ว่าทำให้เป็นอันตรายหรือ
อืม
เปล่าคือที่มีเคสที่ report มาไม่มีเคสไหนที่ว่าเป็นอันตรายถึงชีวิต
ครับ
ก็คือส่วนใหญ่พวกนี้ก็คือมัน ไหลออกมาแล้วก็หยุดไหลได้เองนะคะแต่กรณีถ้าเกิดสมมติว่ามันไหลออกเยอะมากๆอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องไปเช็คเลือดดูนิดนึงว่ามีทำให้แบบความเข้มข้นเลือดมันตกลงมีเลือดจางร่วมด้วยหรือเปล่านะคะแต่ว่าเท่าที่ดู report ตอนนี้มันยังไม่มีรายงานว่าทำให้ถึงขั้นเป็นเลือดจาง ไปในกรณีแบบนั้นนะคะ
อ๋อยังไม่มี report ในเรื่องที่จะ
อืม อืมมันมีน้อยด้วยอืม
ทำให้ถึงเลือดจางก็อาจจะถ้าออกเยอะก็อาจจะได้กลิ่นคาวเลือดได้ด้วยไหมครับคุณหมอฮะเหมือนที่แบบว่าเวลาเป็นแผลอะไรเงี้ยแล้วก็เราอาจจะได้กลิ่นอะไรลักษณะแบบนั้นเกี่ยวกับเลือดนะฮะคุณหมอฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็หมอว่าจริงๆคือมันเป็นเส้นเลือดฝอยเล็กๆที่มันแตกมัน rupture ค่ะเพราะฉะนั้นเลือดที่มันออกจากเส้นเลือดฝอยคือมันคงไม่ได้เยอะมาก
อืม
คือมันไม่ใช่เส้นเลือดใหญ่อะค่ะคือพอมันแตกออกมันก็อาจจะเป็นแบบแค่ปริมาณนึงมันก็เลยแล้วมันก็หยุดเองด้วยก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยไม่ได้มี
ค่ะ
report ว่ามีรายงานถึงชีวิต
ที
อืม
ทีนี้นอกจากเรื่องของภาวะเหงื่อเลือดออกในเหงื่อเป็นเลือดอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะในภาวะหน้าร้อนเนี่ยมันยังมีประเด็นของอย่างที่คุณหมอบอกผิวหนังของเด็กของ ยังไม่ถึง10 ขวบเนี่ยเขาจะมีภาวะของอาการผื่นคันในหน้าร้อนแพ้เหงื่ออะไรเหมือนผู้ใหญ่ไหมคะ ความ เออ
อันนั้น
อืม
เป็นคนละอันกันละค่ะ
อาใช่ค่ะหมายถึงว่าเรื่องที่อาจจะแบบ ส่งผลในฤดูร้อนนี้อย่างผู้ใหญ่ก็อาจจะเข้าใจว่ามีลักษณะการรักษาตัวที่ดีแต่สำหรับเด็กนี่เขาจะต้องระวังยังไงบ้างไหมคะคือขอแตกมานิดหนึ่งนอกจาก
ได้
ค่ะ
ของในเด็กๆเนี่ยก็คือเขาก็จะเรียกว่าเป็นผดร้อนนะคะก็คือก็จะเป็นเกี่ยวกับเหงื่อเหมือนกันก็คือเหมือนเหงื่อมัน
อืม
ออกมาไม่ได้ออกมาไม่ดีมีการอุดตันของเหงื่อในบริเวณชั้นหนังกำพร้านะคะ
อืม อืม
พวกนี้ซึ่งก็คือเกิดจากบางทีในเด็กเล็กเนี่ยต่อมเหงื่อเขายังพัฒนาไม่ดีแล้วทีนี้พออากาศร้อนมากๆอุณหภูมิในร่างกายมันสูงมากๆมันพยายามที่จะขับเหงื่อแต่มันขับออกมาไม่ทันมันก็เลยขังอยู่ตามผิวกลายเป็นตุ่มใสๆตุ่มแดงๆพวกนี้ค่ะถ้าภาษาของหมอเขาก็จะเรียกว่าเป็นมิเลีย
ค่ะ อืม อืม อืมผดร้อนมันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดด้วยไหมคะตามหน้าผากตามอะไรเหมือน
ผด
อืม
อาบน้ำเย็นแล้วก็ใส่เสื้อที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะผ้าคอตตอนผ้า
อื ม
อืม
ฝ้าย
ระบายอืม
อืม
ที่บางๆที่อากาศถ่ายเทสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็
อืม
ทาครีมบำรุงที่เหนอะหนะนะเพื่อไม่ให้มันแบบไปอุดตันมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ๋อไม่ควรทาใช่ไหมคะ
อืม
โลชั่นนี่เลิกไปเลยอืม
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะช่วงหน้าร้อนก็งดเว้นไปก่อน
อื
ค่ะ
อืมครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตวกกลับมาที่เรื่องของเหงื่อออกเป็นเลือดนิดหนึ่งฮะเรื่องถ้าเราเจอแล้วเนี่ยว่าลูกหลานของเราหรือว่าอาจจะเป็นตัวเราเองมีภาวะแบบนี้เนี่ย
ม กลับไปที่เหงื่อ อืม
เรื่องของการไปรักษาเนี่ยฮะคุณหมอฮะอ่ะถ้าถึงมือหมอแล้วเนี่ยการรักษามันจะต้องใช้วิธีการยังไงครับคุณหมอครับถ้าคุณหมอบอกว่ามันสามารถรักษาให้หายขาดได้ครับคุณหมอครับ
คือจริงๆตัวเนี้ยคือส่วนใหญ่ที่มีรายงานก็คือ มันสามารถหายได้เองนะคะแต่ว่าบางคนอาจจะเป็นหลักเดือนหรือว่าหลักปี
ครับ
ตรงนี้นะคะแล้วก็ในกรณีที่คนไข้มาโรงพยาบาลก็คือถ้ามาด้วยเรื่องเหงื่อออกเป็นเลือดคือก่อนอื่นต้องแยกอย่างที่บอกคือต้องแยกกลุ่มที่เป็นอันตรายต่อชีวิตก็คือกลุ่ม
ครับ
อืม
ที่มีตัวของเลือดผิดปกติหรือว่ามีการแข็งตัวของพวกเกล็ดเลือดทำงานผิดปกติพวกนี้ต้องเจาะเลือดดูเม็ดเลือดแดงดูเกล็ดเลือดดูการแข็งตัวของเลือด ว่ามันปกติดีถ้าทุกอย่างพวกนี้ปกติดีแล้วก็จะโอเคอะเป็นเหงื่อออกเป็นเลือดหรือเปล่าซึ่งในกรณีนี้แล้วก็ถ้าเกิดสมมติคนไข้มาที่โรงพยาบาลแล้วในขณะนั้นมีเหงื่อเลยเนี่ยเราสามารถเอาตัว
อืม
sample เหงื่อค่ะไปตรวจดูทาง กล้องพยาธิวิทยาก็จะเห็นเป็นลักษณะของตัวเม็ดเลือดแดง
อืม
นะคะถ้าเกิดสมมติว่าคนไข้มาตอนที่มีอาการเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมก็สามารถเอาเลือดไปตรวจได้เลยเอ้ยเอาเหงื่อไปตรวจได้เลยใช่ไหมคุณหมอฮะ
แล้วก็ ใช่ค่ะก็คือเอาตัวสวอปไปตรวจส่องดูเบื้องต้นได้หรือว่าถ้าเกิดกรณีที่คนไข้แบบมีอาการขณะที่มาโรงพยาบาลเลยก็ถ้าตัดชิ้นเนื้อไปก็จะพอช่วยบอกได้ค่ะ
อืม
อืมอันนี้มันจะต้องกินยาทานยาหรือว่ามียาทาอะไรไหมครับคุณหมอครับหรือว่า ปล่อยไปก็เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองครับคุณหมอฮะ
อย่างที่บอกว่าคือมันจะสัมพันธ์กับเรื่องของจิตใจสภาวะทางจิตใจเนาะความวิตกกังวล
อืม
เครียด ภาวะโรคทางจิตใจอะค่ะเพราะฉะนั้นอาจต้องประเมินในกลุ่มนี้ด้วยว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาในด้านนี้ด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดมีเนี่ยก็ต้องส่งปรึกษาคุณหมอทางด้าน คุณหมอจิตแพทย์เพื่อช่วยร่วมดูแลแล้วก็ร่วมรักษาเพราะว่าบางทีอาจจะจำเป็นอาจจะต้องได้รับยาก็คือถ้าเกิดคนไข้มีเรื่องของภาวะวิตกกังวลมีเครียดอะไรร่วมด้วยเนี่ยก็จะมีใช้พวกกลุ่มของยาคลายเครียดนะคะก็มีบางคนเขาก็ใช้ในกลุ่มพวกยาที่เป็นกลุ่มพวก beta block เป็นยาแบบลดการ เต้นของหัวใจพวกนี้ก็มีรายงานการใช้ในกรณีที่มีโรคร่วมทางด้าน โรคทางจิตเวชนะคะ
อืมโอ้นี่ในกรณีที่บางคนอาจจะมี เรื่องของภาวะทางจิตใจด้วยโอ้ก็
อืมมันต้องดูกันไปหลากหลากหลายเรื่องเลยอะ
อืมโอ้ก็
เรื่องทางด้านจิตใจลดสเตรสก็จะทำให้การ
อืม
อาการเนี่ยมันน้อยลง
เขาบอกว่าในบางครั้งเนี่ยที่ภาวะเหงื่อออกเป็นเลือดเนี่ยจะมีอาการ เหมือนกับใจสั่น หน้ามืดอะไรมาก่อนด้วย ภาวะนี้มันเออเหมือนความเครียดตื่นตกใจอะไรอย่างนี้เหรอคะคุณหมอคะ
มีรายงาน เพราะว่าคือจริงๆคือภาวะเหงื่อออกเป็นเลือด
อืม
มีรายงานเหมือนกันค่ะว่าเขาเชื่อว่าเกี่ยวกับระบบประสาทซิมพาเทติกคือระบบที่มันเหมือนเป็นกระตุ้นร่างกายอะค่ะเหมือนเวลาที่เราสเตรสแล้วมันจะเป็นการเป็นแบบกระตุ้นเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ก็ทำให้มีอาการใจสั่นมีหน้ามืดอะไรได้บางคนก็อาจจะมีอาการแบบว่ารู้สึกเหมือนร้อนๆเจ็บๆตรงบริเวณตรงก่อนที่จะมีเหงื่อ ออกเป็นเลือดก็เห็น
อืม
มีรายเป็นบางเคสค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอาการนะคะโดยมาก
มีคุณผู้ฟังถามมาเดี๋ยวตอนที่ช่วง
อืม
ที่
ช่วงท้ายแล้วนะช่วงท้าย
ช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะย้ำให้ฟังนะคะคุณผู้ฟังที่ยังไม่ได้ฟังตอนต้นนะคะ
อ่า ใช่ใช่ครับผม
อืม
คุณหมอครับพอดีว่ามีคุณผู้ฟังทางบ้านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโรคเหงื่อออกเป็นเลือดเหมือนกันก็เลยอยากจะสอบถามคุณหมอเหมือนกันครับนี่ก็เป็นคำถามที่ผมก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่า
อืม อืม
ไอ้เลือดที่มันออกมาเนี่ยมันเป็นเลือดเสียหรือเปล่าครับคุณหมอครับ <laughs> นี่เป็นคนถามมา
เลือดเสีย
เลือดสด
เออเออเพราะมันเป็นการเพราะรูขุมขนเราเป็นไอใช้เป็นแบบว่าระบายของเสียขับถ่ายของเสียออกมาใช่ไหมคุณผู้ฟังท่านนี้ก็เลยอาจจะตั้งข้อสงสัยว่ามันอาจจะเป็นเลือดเสียหรือเปล่าครับคุณหมอฮะ
อ่า ที่ร่างกายอยากเอาออกมาอย่างนั้นเหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆตัวนี้เป็นเลือดจากตัวเส้นเลือดฝอยค่ะคือที่เขาที่เขาคิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องก็คือเป็นเลือดที่มันเม็ดเลือดแดงเนี่ยค่ะจากตัวเส้นเลือดฝอยที่มันหล่อเลี้ยงตัวต่อมเหงื่ออยู่เพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นเลือดดีเนาะถ้าอย่างนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
เออเลือดคือ
อ๋อ เป็นเลือด
ไม่ใช่เหมือนเหงื่อที่เป็น
ของเสีย
เหมือนของเสีย
ใช่ก็คือเป็นเลือดจริงๆของเราเลยแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะเกิด
กับคนมากับของเสียที่กับเหงื่ออะไรเงี้ย
อืม
อืมก็เป็นเลือดจริงๆ
อยู่ในเส้นเลือดฝอยที่มันจะอยู่
ที่ปะปนออกมาใช่ไหม
เล็กน้อยในต่อมรูขุมขนที่มันอยู่ทั่วร่างกาย
อืม ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลใช่ไหมครับอย่างที่คุณหมอบอกก็คืออาจจะบางคนออกมากบางคนอาจจะออกบ
อืม
เนาะ
างๆใช่ไหมฮะ
อืมเพศหญิงมากกว่า
อืมใช่ครับผม
เพศชายด้วย
คุณหมอครับอย่างเรื่องของระยะเวลาในการรักษาโรคนี้ให้หายขาดเนี่ย ต่ำๆที่บอกว่าเป็นเดือนระยะเดือนเนี่ย
หรืออาจเป็นปีหมอบอกนะ
เออใช่เดือนที่ว่าเนี่ยมันคือต้องประมาณสักกี่เดือนนะครับคุณหมอครับ
ตัวเลขที่แน่นอนมันก็ยังไม่มีนะคะแต่ว่าก็อาจจะ
อืม
อย่างน้อยก็คง3 เดือน6 เดือนขึ้นไปอะค่ะ
อ๋อ
อืม
เออ
3 ถึง 6
ขึ้นอยู่กับว่าในเคสนั้นๆมีเรื่องของ โรคร่วมด้วยหรือเปล่าอะค่ะคือถ้าเกิดไม่ได้มีโรคร่วมอะไรก็อาจจะไม่ได้
ครับ
รุนแรงมากแต่ถ้าเกิดสมมติคนไข้มีภาวะทางด้านจิตใจมีสเตรสมีเรื่องของความกังวลวิตกกังวลร่วมด้วยเยอะมากเนี่ยพวกนี้มันก็อาจจะทำให้อาการเนี่ยดีขึ้นช้า
อืมขึ้นอยู่กับว่ามันจะมีภาวะแทรกซ้อนมาด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เรา
อืม
อาจต้อง
สามค่ะ
ดูภาวะ รวมด้วย
ครับผม
ในเรื่องของการที่เราจะสร้างโครงสร้างของเส้นเลือดฝอยก็ดีนะคะเรื่องของผิวหนังของเด็กให้แข็งแรงให้
ค่ะ
ยังไม่เป็นโรคนี้แหละแต่ว่าเราควรจะมีการเสริมวิตามินยังไงไหมคะอาจจะกินอาหารผักผลไม้อะไรอย่างนี้ช่วยได้บ้างไหมคะที่มีวิตามินซีอะไรอย่างนี้เกี่ยวไหมคะคุณหมอคะ
ก็วิตามินซีก็มีรายงานช่วยเสริมความแข็งแรงของตัวพวกเส้นเลือดฝอย
อืม
ก็สามารถทานได้นะคะก็แต่จริงๆก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ทานผักผลไม้
อืม
ให้มีส่วนที่พร้อมเพรียงทุกมื้อก็เพียงพอแล้วค่ะ
อืมครับผม ยังมีคำถามตามมาต่อครับคุณหมอฮะเรื่องของเหงื่อออกเป็นเลือดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพผิวหนังของเราเนี่ย มีปัญหา ด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าผิวหนังปกติเลยก็สามารถเป็นในเรื่องของโรคนี้ได้ครับคุณหมอฮะ
คือเขาที่เชื่อเนี่ยที่เขารายงานมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องโครงสร้างผิวหนังที่มันอ่อนแอ
ครับ
คือหมายถึงว่าตัวหลอดเลือดฝอยมันอาจจะวีคเคนลงมันแบบมันอ่อนแอ ได้ rupture แล้วมีพวกเลือดออกมากับเหงื่อ ที่มีรายงานแต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นจากเรื่องนี้จริงๆหรือเปล่านะคะแต่ก็เป็นผู้
อืม
มันมีหลายอย่างอย่างที่คุณหมอบอกว่าหลากหลายปัจจัยความเครียดบ้าง
ใช่ ใช่
ผิวหนังก็อาจจะมีส่วนแต่ว่าอย่างที่เราพบ กรณีภาวะเหงื่อออกเป็นเลือดเนี่ยมันน้อย
ครับผม
ใช่ไหมคะคุณหมอก็ยังไม่มีใครได้มา
อืม อืม
ศึกษาอย่างละเอียด
ครับผม
อืม
อย่างเรื่อง ครับคุณหมอเชิญได้เลยฮะ ครับอ่ะถ้าสัญญาณอาจจะไม่ขาดหายบ้างคุณหมอครับเดี๋ยวผมมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของไหนๆพูดถึงเรื่องของเหงื่อแล้วมีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งถามมาเรื่องของโรคแพ้เหงื่อตัวเอง
อืม
มันเกิดจากอะไรครับคุณหมอครับแล้วมันวิธีการรักษาเรื่องของโรคแพ้เหงื่อตัวเองเนี่ยมันจะสามารถรักษาได้ยากขนาดไหนฮะคุณหมอฮะ
จริงๆ เอง
มีโรคนี้ไหมคะ
คือ
พอดีสัญญาณไม่ค่อย
คุณหมอ
ได้ยินไหม
อ่ะมันขาดขาดหายหายนิดนึงอะครับคุณหมอฮะ
ค่ะ ได้ยินชัดไหมคะตอนนี้
อ่ะได้ยินครับได้ยินครับได้ยินฮะ
โอเคค่ะก็คือ ภาวะ แพ้เหงื่อเนี่ยคือจริงๆมันเป็นเรื่องของการ แพ้แบบระคายเคือง
ครับ
นะคะก็คือเหมือนพอเวลาที่เหงื่อมันออกในเหงื่อพวกนี้มันมีพวกเกลือก็จะทำให้ผิวเราที่เกิดสมมติว่ามีผิวแห้งหรือว่าผิวที่อ่อนแออยู่เนี่ยมันก็จะเกิดการระคายเคืองแล้วก็แพ้มีอาการคันมีผื่นแดงมีขุยขึ้นมาได้ค่ะซึ่งเป็นการที่มันเกิดจากการที่ระคายเคืองไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
เป็นการแพ้ตัวเหงื่อโดยตรงอะค่ะ
อ๋อ มันมีภาวะอย่างอื่นมีปัจจัยอื่นเข้ามาเพิ่มเติม
อ
ค่ะ
อ๋อื
ม
อาจจะ
มันก็คือตัวเหงื่อนี่แหละค่ะที่ทำให้ผิวเราระคายเคืองก็คือการแพ้ระคายเคืองนั่นเอง
อ๋อแพ้ระคายเคืองอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าโรคแพ้เหงื่อตัวเองได้อย่างเต็มปากเต็มคำประมาณนี้ใช่ไหมคุณหมอฮะ
ใช่ค่ะ
มันมีเกลือมันมีความเค็มที่ออกมากับเหงื่อทีก็แสบ
อืม อืม มันก็อาจจะเกิดการระคายเคืองได้
สำหรับคนที่ผิว ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงนี้แต่เค็มจริงๆนะ <laughs> เคยลองสัมผัสดูในว่าเวลาเหงื่อออกตามแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อย่างนี้เราก็ต้องทานน้ำขนาดไหนอะคะคุณหมอ
นะฮะ
พอมองว่าโอ้โหเหงื่อในหน้าร้อนนี่บางคนก็เยอะจริงๆ
อืม
ชดเชยได้ ทำให้มัน คือมีความเคลื่อนไหวมี เลือดลมสดชื่นเพราะว่าเหงื่อเสียน้ำในร่างกายเยอะเนี่ยค่ะคุณหมอคะ
คือจริงๆก็เรื่องของการดื่มน้ำก็8-10แก้วตามปกติเลยค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องของการเสริม น้ำที่ผิวเนี่ยก็คือทาครีมบำรุงให้ความชุ่มชื้น
อืม
ก็จะเป็นการเติมน้ำให้กับผิว ในอีกด้านหนึ่งนะคะ
อืม
อะไรที่เหงื่อออกเยอะเราก็อาจจะดื่มน้ำเพิ่มเติมได้ค่ะ
ครับผมโอเคได้ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราเรื่องของเหงื่อออกเป็นเลือดนะครับหลายคนก็น่าจะคลายข้อสงสัยแล้วก็น่าจะทำความรู้จักกับเรื่องของโรคนี้ได้มากยิ่งขึ้นวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอธนพรมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในค่ำคืนวันนี้นะครับคุณหมอครับ
อืม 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 ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะยินดี
ครับสวัสดีครับ แพทย์หญิงธนภรบริบูรณ์นะครับนายแพทย์ชำนาญการจากสถาบันโรคผิวหนัง